ครับสวัสดีครับ วันนี้ช่างอ้อน มาตัดผมกับคนที่เป็นคนป่ามาครับ คนป่ามา คนป่าคนนี้เคยลง YouTube เรื่องซอยรากไทร ตอนนี้เขาจะร้อนหน้าร้อนเนี่ยเขาเครียดมากเขาโกรธเขามาขอตัดเป็นสกินเฮดเบอร์สามครับ ดูนะครับ ผมจะทำให้ดู เขามาขอตัดเป็นสกินเฮดเบอร์สาม ผมเอาเบอร์สามสวมแล้วนะครับ ดูนะครับ เมื่อก่อนมาเขามาตอนที่เขาตัดเป็นคนป่าเขาตัดไปแต่นี่เขาเข้าไปในป่าเขาออกมาใหม่ ใช้สกินเฮดเบอร์สามเลยครับเนี่ย ดูครับ ผมก็เสียดายผมมากเลย คนนี้แหละครับ ชื่อจริงตัวจริงที่อยู่ในป่าดงดิบ ครับ เขาเพิ่งออกมาครับ นี่ ให้ชัดๆเลยดูนะครับ สกินเฮดเบอร์สามครับ เราก็ลุยเลยแหละครับเขาต้องการแบบนั้น เงยหน้าขึ้นนิดนึงนะครับ เออดูวิธีตัดของช่างอ้อนนี่ใช้เบอร์สามตัดเลย ไล่ไล่ไล่ข้างบนออกอย่างนี้ครับ จับแบบนี้เลยก็ได้นะ ปึ๊บ ปึ๊บ เพราะมันเป็นหน้าร้อนแล้วเขาชอบสกินเฮดครับมันเบาหัวดี เมื่อก่อนเคยออกไปครั้งหนึ่งแล้วเป็นซอย ซอยรากไทรซอยด้านเปิดข้างรากไทรอย่างนี้เขาเคยทอตัดไปแล้วครั้ง แต่ครั้งนี้มาดูชัดๆเลยนะครับ สกินเฮดเบอร์สาม ดูด้านหลังนะครับ พอมาถึงด้านข้างพอเราได้ข้างบนเบอร์สามแล้วความยาวก็ประมาณเราก็เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เปลี่ยนเป็นเบอร์สองก็ได้อย่างนี้แล้วแต่เราต้องการนะครับ เปลี่ยนจากเบอร์สามมาเป็นเบอร์หนึ่งเก็บด้านข้างนิดๆอย่างนี้นะครับนะ ดูนะครับ แล้วก็มาดูข้างหน้าว่า ด้านหน้าเนี่ยเราก็แต่งให้เขานิดนึงอย่างนี้นะครับวิธีแต่ง แต่งให้เป็นขอบเขตอย่างนี้ วิธีแต่งข้างหน้าเราก็ดูระหว่าง ระหว่างคิ้วกับระหว่างหน้าผากกับระหว่างนี้ให้เท่ากัน มองแล้วให้ดูเป็นเหลี่ยมสวยๆทีนี้ด้านข้างเราก็เอาเบอร์ เบอร์หนึ่งเนี่ยมาเก็บเก็บอย่างนี้ ครับเดี๋ยวเมื่อตัดเสร็จแล้วผมสรุปให้ดูอีกทีนึงครับขอบคุณครับสวัสดีครับนี่เมื่อตัดเสร็จเมื่อกี้นี้นะครับคนป่าที่มาเมื่อกี้นี้ตัด สกินเฮดรู้สึกจะสวยมากเลยครับ ดูด้านข้าง ด้านหลัง ครับดูด้านหลังก็เหมือนกันครับเมื่อกี้นี้มาเป็นคนป่าเลยคนนี้เคยลงคลิปไปแล้วทีนึง เขาเรียกว่าทรง รากไทรนะครับตอนนั้นลงคลิปมา ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมาตัดอีกครั้งหนึ่งหกเดือนถึงกลับมาทีนึงออกจากป่ามารู้สึกว่าหล่อมากเลยครับชื่อจริงชื่ออะไรครับ
กฤษดาครับ
กฤษดา ครับ ขอบคุณครับ